โอเคเรามา
เค <chuckles>
สอนใช้ไฟนะครับ ไฟหน้านวลนะ อ่า ก็คือตรงนี้นะครับ
อืม
ข้อดีคือไม่ได้เป็นสวิตช์แบบกด คือมันเปิด
ค่ะ
มันทำให้แบบ เอ้ย ง่ายปุ๊บ
อืม
มันก็จะสตาร์ทใช่ไหมสตาร์ท ตรงนี้ก่อน ถ้าเกิดต้องการให้แสงนะครับ ไปในทิศทางเดียวอ่ะ อุ้ย สังเกตว่ามันสว่างมาก
อืมสว่างมาก
แสงทิศทางเดียวคือใส่อย่างนี้ อันนี้คือตัว ตัวเห็นว่าทำคุม คุมแสงให้เป็นทิศ ทิศทางของแสงให้มันตรง
อืม
นะครับ แต่จริงๆเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยแนะนำอันนี้ทำให้แสงมันกระจายแบบนวลนะครับปั๊บ
อืม
ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์คุณของแสง
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ต้องกดก่อนตึ๊ก เห็นนะพอสีฟ้าไปอยู่ปุ๊บ
โอเค ค่ะ
นี่คือไฟไฟน้อยไฟมากเนี่ย ไฟน้อย
อื
ไฟมาก
ม
อ่านะครับ เสร็จปุ๊บ
ถ่ายผิวเบอร์อะไรกำลังดี
อ่า เดี๋ยวเราก็ต้องมานี่ตั้งตรงนี้ ซี ซี ที ครับ ห้าพัน เค ครับ ห้าพัน เค คือแสงธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นนะ
อืม
ต่ำปุ๊บเหลือง
อืม
ต่ำปุ๊บเหลือง
นี่ขาว นี่คือขาว ขาวคือ หกพันห้าร้อย
ค่ามากขึ้นขาว
แต่เห็นว่าขาวมันซีดเลยอ่า แต่จริงๆ ผิวธรรมชาติเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้
ห้าพัน
เห็นไหม
เดี๋ยว
ปุ๊บ เราก็กลับไปตรงนี้ว่า อ่า เราก็ไปเซตว่า อ่า สว่างแค่ไหน
อ่า
เห็นนะ นวลใส เนี่ยแหละ แล้วข้อดีคือ เดี๋ยวนะ ให้ให้ดู มัน ไอตัว ไอตัว ไอตัวครอบเนี่ย
ตัวครอบอ่ะนะ
มันไม่แสบตาเพราะว่าหลายอันเนี่ยมันจะแสบตา
ใช่มันดีมันไม่แสบตา ใช่ค่ะ
แล้วมันจะแบบเป็นแต่นะ อันนี้จะออกมานวลนวลนี่คือข้อดีของเขา
อืม
แล้วก็ หลากหลาย คือมีตัวขัน
อืม
ใช่ไหมเข้ากับขาตั้งกล้องได้ และเวอร์กว่านั้นคือ มีนี้ด้วย
อืม
สามารถใส่ได้ตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ ใส่ขาตั้งตั้งกล้องขาตั้งไฟได้นะครับ
อืม
อันนี้มันก็จะบิด บิดขึ้นลงได้อีก
ใช่ นี่ก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้แค่นี่ครับ อันนี้มันจะมากับอันนี้ มีตัวไข
อืม
ก็คือสามารถก้มหน้าได้ ก้มหน้าเงยหน้า
อืมอืม
แต่จริงๆอ่ะเราไปก้มหน้าเงยหน้าที่
อืมอืมที่ขามันก็ได้
ขาไฟก็ได้ใช่ แล้วอันนี้ก็แกะออกนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ชาร์จ ยู เอส บี ซี
อืม
นะครับ เป็นชาร์จ ยู เอส บี ซี ตรงนี้จริงๆมีฟังก์ชันอื่นอีก สามารถเป็นไฟแฟลชเป็นอะไรได้อีก แล้วตัวนี้เป็นตัว
อืม
เอ่อ เป็น X X เนี่ยจะเป็นไฟแบบ ปรับแค่ค่า K ก็คือเหลืองขาว แต่ถ้า C อ่ะจะเปลี่ยนสีได้ ซึ่งถ้าส่วนตัวไม่ได้ใช้ไฟสี
อืม ใช่
ก็เลยไม่ได้ซื้อรุ่น C มา ก็เลยซื้อรุ่น
ค่ะ
X อย่างเดียว แล้วมันยังมีนี่ครับ อันนี้เปิดเมนูย้อน สามารถที่จะเนี่ยคุมพัดลม
อืม
ข้อดีของเขาอีกอย่างคือมีพัดลมระบายความร้อน
มีพัดลมไฟมันจะไม่ร้อน
นะครับ แล้วก็ boost boost ได้ก็ boost ก็คือสว่างเลยนะครับ สว่างแบบ เดี๋ยวนะ มันก็จะสว่างเนี่ย สว่างเลยทันทีนะครับ
อืม
แล้วก็อ่ะ off ปึ๊บ output ก็คือเป็น power bank แต่นี้จะประมาณ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ เปลี่ยนภาษาได้นะครับ
อือหือ
แล้วก็ มีเอ่อบลูทูธก็คือสามารถใช้ได้กับแอปพลิเคชันในมือถือสามารถแบบ
สั่งการจากมือถือได้
สั่ง ใช่มันสั่งผ่านมือถือได้ครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วย นี่เอ่ออยากจะแบบว่าเอ้ยให้ดูเหมือนกับว่ามีพลุอยู่ใกล้ๆอ่ะสมมุติมีพลุ
วิอะไรอ่ะ ดูสิ
ดูนะเห็นนะเหมือนอยู่ดีๆก็มีแบบพลุอ่ะ
อื ม เอ้
แป๊บนึงนะมันมันจะแบบเห็นนะ
ย อ่า
เนี่ยเหมือนมีการจุดพลุอยู่เป็นเอฟเฟกต์ว่ามีการจุดพลุอยู่ตรงนี้นะครับ
สนุกละสนุกละ
อ่าเสร็จปั๊บอันนี้เป็น ไฟหลอดไฟ
เออเหมือนจริง
เห็นได้ไฟมันไฟมันเสียอยู่
อ่า
นี่มีไฟเสียมีไฟเสีย
เอฟเฟกต์เวลาเหมือนแบบ
เอฟเฟกต์
เราถ่ายวิดีโออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่าโอ้ช่วงนี้ฟ้าผ่าใจอันนี้ทีวีเออทีวีนี่ขำสุด
ทีวีเฮ้ย
ถ่ายอยู่อ่ะ เนี่ยนะ
นึกออกแบบเปิดทีวีในที่มืด
เออเปิดทีวีทิ้งไว้อ่านะครับ
เออ เออน่ารัก
อันนี้อะไรอ่ะ house house นี่ อ่าเป็นแบบข้างกองไฟ
เป็น เออ
อื มอ่าอะไรประมาณนั้นแล้วก็ปิดแค่นี้เวลาปิดก็ปิดก็เก็บ
เออชีทำเหมือนอยู่ สนุกละ อื ม
ง่ายเนี่ยแต่จริงถ้าเป็นเซตก็จะง่ายหน่อยว่า เราสามารถโอ้โอ้ขอโทษนี่อ่าเราก็จริงๆมีชิ้นนี้ด้วยแล้วก็มันเรียบร้อยอะครับมันก็จะเป็นแบบ
กระเป๋ามันสวยดี
เป็นแม่เหล็ก ซึ่งก็จะง่ายอ้าวอันนี้แสดงว่าผิดด้าน อืม นะถูกด้านปุ๊บปั๊บ นี่ขาตั้ง
อืม
มีขาตั้งแยกนะครับมีสายชาร์จคือทุกอย่างเก็บไว้ในนี้หมดนะครับแล้วก็ปั๊บปิด
อืม
จบ
เลิศ เลิศพี่